เรามาสัมภาษณ์เจ้าของรถกันนะครับ ว่ามีความรู้สึกไงกับรถเขาคันนี้ครับ เจอกับน้องเจครับผมเป็นไงบ้างครับน้องเจครับรถของเรา
ดีใจ
ถูกใจไหมดีใจไหม
ดีใจค่ะ ถูกใจสีชมพูด้วย
โอ้โหแล้วเรากว่าจะประสบความสำเร็จได้นี่เราก็สู้กันมาสมควรเนาะ
นานนานค่ะ นานมาก
นานนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับชาวโซเชียลครับ เจอกับผมหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาคนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาเจ้านิสสันมาร์ชสีชมพูคันนี้ไปส่งให้กับน้องสาวคนหนึ่งครับ บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถคันแรกของชีวิตของเขา แล้วเราผ่านอุปสรรคมาด้วยกัน เดี๋ยวมาดูครับว่าผมจะไปส่งน้อง คนนี้หน้าตาสวยขนาดไหนไปดูครับ ครับผมหลังจากที่เราได้เบิกรถออกจากโชว์รูมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไป เติมน้ำมันให้ลูกค้าก่อนนะครับ ก็นี่สไตล์หนุ่มน้ำมันคนบ้านนาครับ ส่งรถทีไรเติมน้ำมันเต็มใจทุกที แน่
I love you.
เป็นสโลแกนไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันครับผม มาสัมภาษณ์เจ้าของรถกันนะครับ ว่ามีความรู้สึกไงกับรถเขาคันนี้ครับ เจอกับน้องเจ ครับผมเป็นไงบ้างครับน้องเจครับรถของเรา
ดีใจ
ถูกใจไหมดีใจไหม
ดีใจค่ะ ถูกใจสีชมพูด้วย
โอ้โหแล้วเรากว่าจะประสบความสำเร็จได้นี่เราก็สู้กันมาสมควรเนาะ
นานนานค่ะ นานมาก
นานนะ <laughs> ก็
นานจริงๆ
ใช่ครับ ก็ยินดีด้วยนะครับน้องเจครับ ถ้ามีลูกค้าก็แนะนำกันมาเนาะพี่รักก็ยินดีต้อนรับทุกคนเนาะก็นี่แหละครับคือน้องเจนะครับเจ้าของรถตัวจริงที่เราสู้ฝ่าฟันกันมานานแสนนานในที่สุดเราก็ได้รถแล้วดีใจด้วยนะครับครับ และในที่สุดแล้วนะครับ เราก็ส่งมอบรถวันนี้เรียบร้อยนะครับสำหรับยินดีด้วยครับสำหรับน้องเจที่ได้รับรถนิสสันม้าสีชมพู สวยๆหล่อๆคันนั้นไปเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับว่าคันต่อไปจะเป็นของใครคลิปหน้ามีเจอกันที่ต่างจังหวัด จังหวัดยโสธรเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ